มีใครเป็นอะไรไหมคะ ใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหมเขาใจไปใจไปก่อนเลย
ตกใจนิดนึงแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าโอ๊ยเหนิง
อ๋อมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
มาด้วยกันถ้าเมื่อกี้ถ้าอะไรเกิดขึ้นนี่คือเขาไม่รอดแล้วนะ
มาด้วยกัน
เป็นไงบ้างกับวาเลนไทน์ในปีนี้สำหรับเราคู่เรา
มันโจทย์ยากสำหรับเรามะเพราะว่ามันหวานมาทุกปี
ยากกับเราเลย
อุ้ยมันไม่หวานสักปีเลยนะคะ
อ้าว
งั้นลองปีนี้ลองหวานดูบ้างไหมปี
เออ
อ่ะช็อต
ปีปี
นี้ลองหวาน
feel แล้วแบบ
ปีนี้เรามีนัดกับเพื่อนๆแล้ว
เออ
ใช่มีนัดกับเพื่อน เพื่อนเรามาเรามีนัดกับเพื่อนเรามีนัด
เจจำได้
อ๋อ
กับเพื่อน <laughs> ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าปีนี้น่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องหาเวลาที่มันว่างสองคนจริงๆแล้วค่อยไปทานกันทีหลังอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะ
จริงๆด้วยความที่มันคบกันมานานมันยากกับโจทย์นี้แต่ว่าฉันต้องให้อะไรเธอหรือฉันต้องเซอร์ไพรส์เธอหรือว่าฉันจะต้อง
ผมว่าเลือก
จริงๆไม่มีมานานมากแล้วอะ
เลือกร้านอาหารยากที่สุดครับ
แค่
ผมผมรู้สึกว่าโจทย์ใหญ่ที่สุดคือการเลือกว่าจะกินอะไรดี
อะไรดีใช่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 ค่ะ
ร้านไหนดีอะไรเงี้ยครับยิ่งคือคือผมอ่ะไม่ไม่ค่อยให้อะไรเป็นแบบว่าพิเศษสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราก็จะไปกินข้าวกันเสมออยู่แล้วแต่ว่าแค่เรื่องที่มันยากที่สุดเนี่ยกว่าการเลือกของหรือว่า
ใช่
ร้านไหนดี
ร้านไหนดี
เออร้านไหนดี
โมโหกันแล้ว
และจริงๆใครเป็นคนตัดสินใจกับเรื่องร้าน
ก็จะเลือกได้อะ
เขาเป็นคนตัดสินใจแต่ว่าเขาจะบอกว่าก็คิดมาเลยคิดไม่ออกแต่เขาจะเป็นคนคัดทีหลัง
อ่าอะไรก็ได้
อะไร
อะไร
อะไรก็ได้
ไม่เพราะปกติอะไร
ก็ได้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ก็ได้มันดูง่าย
ไม่ ไม่มีจริง
หนูว่าไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยอะไรก็ได้ แต่ว่าจะแบบจำกัดวงไว้แต่ก็ยังไม่ชอบอยู่ดี
เออ อ่า
ๆเออ
แต่สามสี่วันที่ผ่านมาคืออะไรก็ได้หมดเลยนะคิดเลยอะไรก็ได้คิดเลย
จริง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 
เลือกเลยเลือกเลย
เวลาเวลาเห็น เออเวลาเห็นคู่อื่นๆที่เขาหวานกันออกสื่ออะไรเรารู้สึกยังไงบ้างเนี่ย
ก็น่ารักกับเขานะครับ
ใช่ใช่
เออ
แต่ของเราของเราเน้นไปทางตลกซะมากกว่า
ค่ะก็น่ารัก
อืม
ใครคำไหมครับ
จริงๆนะวันนี้เจเจเดาใจต้าเหนิงถูกไหมว่าเขาชอบแบบไหนเขาชอบอะไรยังไงเพราะว่าบางคนเห็นว่าเขานิ่งจนแบบ
เออต้องอะไร
ผมก็เอาจริงผมก็พยายามครับแต่ว่าบางทีผมก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับ
แปลว่าไม่ได้
<laughs> ใช่
<laughs> แปลว่ายังไม่ได้
พี่ขอโทษ
คือเขาเขาเขาค่อนข้างจะ อืม
เปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เปลี่ยนแปลงตลอดแล้วก็เป็นคนช่างเลือกในสิ่งที่ดี
อ่า
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ พยายามจะทำให้มันได้
อ่า
ดี
แสดงว่าเราเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเพราะเขาเป็นคนช่างเลือก
ที่สุด อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างเดียว
แล้วในฐานะต้าเหนิงเรามี
ครับผม
guideline ให้ไหมหรือว่ามีการใบ้ว่าฉันชอบแบบนี้แต่เธอจะต้องแบบ
จริงจริงๆไม่ค่อยมีค่ะ เพราะว่าจริงๆชีวิตพวกเรามันขึ้นอยู่กับ เอ้ยมีใครเป็นอะไรไหมคะ
ไฟมันก็พริบอ่ะพี่ถามถึงเหตุการณ์เมื่อกี้เลยมันยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นการที่แบบ
เอ่ อ
เออการไม่ที่ดูแลหนึ่งของเอ
พระเอกปกป้องนางเอกช็อตนี้แบบ
เออเออ
เพราะว่าเราโอบเลยเมื่อกี้
ว่าปุ๊บเข้ามาในอ้อมอก
ใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหมเขาใจไปใจไปก่อนเลย
ใช่เขาโอบเลย
อ้อมอกเลยแบบ
ไม่ไม่เมื่อกี้ผม
อ่านั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ปกติในชีวิตพวกหนูกันเองค่ะ
อ่า
ไม่เขาโอบเราพาออกไป
เออเขาเป็น
อ๋อ
นะ
เขาไปก่อนเขาไปก่อนค่ะ
ไม่เมื่อกี้ผมมีจังหวะตกใจนิดนึงแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าโอ๊ยหนึ่ง
อ๋อมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
มาด้วยกันใช่
ก็คือเราจะไปแล้วเมื่อกี้
จะไปแล้วเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ไปแล้วครึ่งตัวแล้วก็เอ๊ะมาด้วยกันหันกลับ
จะไปแล้วเมื่อกี้
แต่คือ
มาใหม่ใช่
แต่คือถ้าเมื่อกี้ถ้าอะไรเกิดขึ้นนี่คือเขาไม่รอแล้วนะเมื่อกี้เขา
รับเต็มเต็ม
อุ้ย
อะไร
เขายืนดูอยู่
อะไรอ่ะยืนอยู่
ไม่เพราะเห็นเหนิงก็นั่งมองอยู่เอาไฟมันดับแล้วทำไงต่อดีเอาควันมาแล้ว เออ เป็นไงบ้างเหตุการณ์เมื่อกี้มันตกใจแค่ไหนกับ
เอ่อถ้าเกิดโดยพื้นฐานชีวิตหนูมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างโอเคค่ะ
อ่า
แต่เจ๊ถ้าจะตกใจมากเพราะว่าไปเลย
Reaction reaction เร็ว reaction เร็ว
เลยเลย
ญาตญาณอะเนาะ
เมื่อกี้เราถึงเมื่อกี้เราถึงไหนอะไร
อ่าเรื่องวาเลนไทน์ของเราเนี่ยแหละ
อ๋อเออเออ
อ๋อโอเค
อ่ะเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นช็อตพิสูจน์รักแท้ไปแล้ว
เออ
เออซึ่งไม่มีเลย
เออ
ซึ่งก็ได้รู้แล้วว่าไม่มีเลย
นี่ส่งคิดได้ตอนหลังไงตอนหลังเอาจบแล้ว
ใช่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  เออ
ดีนะที่คิดไม่ได้เมื่อกี้
จริง
อ๋อก็เมื่อกี้ก็คือไปก่อนแล้วหันมาเอ้า
เมื่อกี้ไปแล้วด้วย
เอา
แล้วก็ค่อยกลับมา
ไม่แต่ว่าแต่
ไม่น่ารอด